ก็อย่างที่ลูกๆถามมานะครับว่า เอ๊ะ การสร้างแรงบันดาลใจ การประสบความสำเร็จเป็นยังไง หนึ่งเลยนะลูก หนูจะต้องรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร รู้ให้ได้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะครับ เช่นหนูอยากจะเข้าคณะนิติศาสตร์เนี่ย ก็ต้องว่า เอ้ย ฉันจะต้องไปเป็นนักกฎหมาย ไปเป็นทนายความ ไปสอบผู้พิพากษาอัยการ หนูก็จะต้องทำตรงนี้ ตั้งเป้าหมายไว้ อย่างครูเนี่ย ครูจบรัฐศาสตร์นะครับ บริหาร ครูจบบริหาร ครูก็มาเป็นนักบริหาร ไม่ว่าเป็นบริหารการศึกษา บริหารสาธารณสุข บริหารหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ ครูบริหารได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้จะต้องทำ แล้วก็จะต้องเดินไปให้ได้นะครับ ต่อมาประการต่อมาคือเราห้ามตามใคร ก็คือเห็นเพื่อนเรียนคณะนั้นคณะนี้อยากจะเรียนตามอย่าไปตามเขานะลูก เพราะว่ามันไม่ใช่เรา อย่างครูเนี่ยครูอยากจะทำอะไรเนี่ยครูไม่เคยตามใครเลย เพราะว่าการตามคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็ตัวเราเองก็ไม่มีความสุข อย่างครูเนี่ยทำนู่นทำนี่ครูมีความสุขอะทุกวันเลย อยากจะทำอะไรก็มีความสุขทุกวัน แล้วเราอย่าไปอิจฉาใคร เห็นเพื่อนเขาไปติดคณะแพทย์ก็ปล่อยเขา ใครอยากจะไปไหนขึ้นเหนือล่องใต้เราปล่อยเขา เราไม่ต้องไปสนใจ เราเอาตัวเราไว้ก่อน อันนี้คือเรื่องที่สองคือห้ามตามใคร เรื่องที่สามก็คือ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย หนูจะต้องทำจริง ไม่ใช่ว่าทำแบบผักชีโรยหน้า ทำแบบลวกๆ ทำแบบเอาหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนจะต้องทำจริง สมมติครูสั่งการบ้านไปเนี่ย หนูก็จะต้องรู้แล้วว่า อุ้ย สิ่งเหล่านี้ทำให้มันเป็นเนื้อแท้ แล้วหนูก็จะได้คะแนนดีๆไงลูก หนูได้คะแนนดีละ อย่างน้อยเนี่ย มาสอบเนี่ย หนูก็ได้คะแนนเต็ม หรืออย่างน้อยก็ได้คะแนนมากๆ แต่ถ้าหนูทำลวกๆ ทำแบบไม่ได้อ่านจริงอ่านจัง หนูตอบเขาไม่ได้อะ อายเขานะลูก อายเขานะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ศึกษาในเรื่องนั้นให้แก่นเป็นแก่นแท้แน่นอน แล้วหนูก็จะประสบความสำเร็จ เรื่องต่อมาคือขยัน อย่าขี้เกียจนะครับ ครูเห็นมาหลายคนละนะ ครูร่วมงานกับผู้คนมานี่ มีแต่คนขี้เกียจ เพราะแต่ละคนนี่ไม่ทำจริงนะครับ ไม่ทำจริง ทำลวกๆ ทำแบบไม่มีแก่นสาร ก็ไม่มีความสุขอ่ะ ครูเห็นเขาไม่มีความสุขนะครับ แต่ละคนนี่ไม่ค่อยมีความสุข แต่ครูนี่มีความสุขนะ เพราะว่าตื่นเช้ามาครูก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ เจอพรรคพวกโทรมา นะหน่วยงานต่างๆเนี่ยโทรมาหาครูทุกวันเลย แล้วก็เพื่อนฝูงโทรมาเฮ้ยเป็นไงบ้างแกนี่ก้าวหน้าใหญ่ละอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่ความสุขครูนี่มีความสุขแม้แต่การมาตอบนักเรียนเนี่ยครูก็มีความสุขเพราะว่าเราทำด้วยใจ แต่ถ้าคนไม่มีจิตใจที่จะมาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่มีความสุข อย่างหนูไปสอบติดคณะแพทย์จริงสอบติดจริง นะเอาชนะค้าขานชาวบ้านน่ะหนูใจหนูไม่มีความสุขนะลูกเพราะว่าแค่เอาชนะค้าขานชาวบ้านแต่ใจหนูจบไปปุ๊บหนูต้องเสียเงินพ่อแม่ไปเรียนคณะแพทย์ หนูก็ไม่มีความสุขในการเรียนแท้ที่จริงหนูอาจจะไปอยู่แบบสงบสงบเป็นครูก็ได้เป็นตำรวจช่วยเหลือประชาชนอย่างนั้นหนูอาจจะมีความสุขกว่าก็ได้การที่หนูไปนั่งห้องทดลองไปวินิจฉัยโรคเงี้ยหนูไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นครูก็เลยเปรียบเปรยว่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทำอย่างมีความสุข นะครับแล้วก็มีความตั้งมั่นตั้งใจ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะสอบติดก็ใกล้ใกล้เวลาที่จะ สอบแล้วก็มาติวกับครูเต้นี่แหละนะครับแล้วก็ครูเองเนี่ยก็จะพาทุกคนถึงฝั่งให้ได้เพราะครูเชื่อมั่นว่าครูเนี่ยเต็มร้อยกับทุกคนเต็มร้อยกับนักเรียนทุกคนแน่นอนนะครับ